โอ้ย แต้มใหญ่ครับ นี่ โอ้โห สวยๆ เลย มาแล้วครับ มาแล้ว อื้อหือ ยามรอบคู่รอบครับ ดักปลาไหลว่ะ เออ ตกร่องเด้อล่ะ มีสองหลังครับ ไปลุ้นนำกันว่ามื้อนี้สิหมานบ่ ขอให้ได้แต้มใหญ่ๆ เบรก ไป ต้องเอาถังไปนำ เพื่อหมานครับ บ่หมานมื้อหนึ่งต้องหมานมื้อหนึ่งแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ผมเอาหญ้าปกไว้ มันก็ออกวะ ติดกบปะวะ อุ้ย อย่าง โอ้ ตาลายวะ เอาลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น โอ้โหย ปลาช่อนครับ ปลาช่อน โอ้ย นี่ อื้อหือ สวยๆ ครับ โอ้ย โอ้ ถลอกเบิดล่ะ มันกระทุ้งหญ้า กระทุ้งหญ้าออก เอ้ย ถือว่าหมานอยู่นะครับเนี่ย ใส่ปนไป ใส่ปน โอ้ เอา เทออกก่อน นี่ สวยๆ ครับ อื้อหือ นี่ปูนาพร้อมไป ออกมา อื้อหือ สวยๆ ครับ นี่ เอาดักไว้คือเก่า ว่าอยู่ มันกระทุ้งออก หญ้ากระทุ้ง เดี๋ยวหาหญ้ามาปกใหม่ครับ ไป ไปเบิ่งหลังสองก่อน นี่ครับ หลังที่สองปะ หมานบ่ล่ะนี่ ตรงไม้เคลียร์นำทางก่อนปะ ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น โอ้ย มีกบครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ แต้มใหญ่ครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว อื้อหือ สีสวยเลย อื้อหือ ถือว่าแต้มใหญ่นะครับเนี่ย โอ้ย นี่ สีสวยครับ ปูนามาแม่ปูนา อย่าหนีบมือเด้อ ได้ทั้งปูได้ทั้งปลาว่ะ ได้ทั้งกบพร้อม เอาลงมา เรียบร้อย นี่ครับผลงานครับ ถือว่าหมานนะครับเนี่ย